สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง ทำอะไรกินอีกเนาะวันนี้พี่น้องนี่คือกะทินะกะทิยายน่ะ เคี่ยว เขาแล้วนะพี่น้อง แต่ว่าเขาไม่แตกมันเนาะ ยายก็จะมี เขาเรียกอะไรอะ จะเอาน้ำมันหมูใส่หน่อยนึงพี่น้อง เพื่อเป็นการ ให้เขามีสีสันนะ เพราะกะทิกระป๋องอะมันค่อนข้างที่จะออกยากพี่น้อง เสร็จแล้วก็ นะคะมันก็จะเอาน้ำมันหมูใส่ไปน้ำมันหมูน้ำมันพืชก็ได้พี่น้องใส่แล้วแต่ชอบแต่ยายจะใส่แล้วก็พริกแกง ยายจะใส่ช้อนหนึ่งพี่น้อง พริกแกงก็มีเป็นถุงพี่น้อง ช่วงอดอยาก เราก็ต้อง นะ ซื้อไว้ตุนไว้พี่น้อง ช่วงโควิดเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหมคะเราก็จะได้ประมาณนี้ น้ำมันหมูมันก็จะไปช่วยให้เขา เรียกอะไรออกสีสันสวยนิดนึง ยายยังไม่ได้บอกเลยเนาะว่าทำอะไรเนาะวันนี้เนาะ จะแกงคั่วหน่อไม้พี่น้อง ผัดกะทิกับ น้ำมันนิดนึง ผัดพริกแกงให้หอมเห็นไหมคะพี่น้องมันก็จะมีสี พอที่จะน่ากินนิดนึงประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้สวยๆสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนะคะพี่น้อง เข้ามาแล้วฝากกด Subscribe ใบมะกิ่งเหมือนเดิมทำบุญให้กับยายไทยๆนะพี่น้องนะ หนึ่งกำลังใจส่งใจมาให้ยายไทยๆที่แฟรงก์เฟิร์ตด้วยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ยากอยู่เย็นเหลือเกินกับโควิดพี่น้องเอ้ย แต่ก็เป็นเนาะให้กำลังใจทั่วโลกแหละพี่น้องจ๋า ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมันโดนผลกระทบเหมือนกันหมดเนาะพี่น้องจ๋าแต่เราก็ต้องอยู่ให้ได้เห็นไหมคะพี่น้องมันจะเป็นน้ำมันแล้วมันจะออกแบบสีสันสวย ทีนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ายายอะได้ต้มเนื้อไว้แล้วพี่น้องคือตุ๋นอะตุ๋นเขาไว้แล้วเนาะเพื่อเป็นการ ง่ายต่อยายคือว่า ฟันเนาะเราจะต้องกินยายจะต้องกินแบบเปื่อยพี่น้องนี่คือกะทิทั้งหัวทั้งหางรวมกันไปเลย ทำกินเองพี่น้อง ทำกินเองก็บ่ต้องยากเนาะพี่น้องเนาะ นะคะสีสันมันจะเป็นแบบนี้นะพี่น้องสีสันมันจะสวยนะ มันก็จะได้ประมาณนี้ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องจ๋า กำลังใจเท่านั้น น้ำมันเดือดปุ๊บพี่น้องอะไรเนื้ออะไรเราก็เปื่อยแล้วเราก็จะเดี๋ยวเราก็จะปรุงชิมก่อนค่ะ โอเค โอเค ยายก็จะใส่แค่ คนอก้อนเดียว พอรสชาติมันได้แล้วเนาะใส่คนอลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ดองหน่อไม้ดองลงไปเลยพี่น้องเพราะว่าน้ำกะทิเราเรียบร้อยแล้ว ปรุงเครื่องแล้ว ยายก็จะทำเลย ค่ะพี่น้อง งาบอ กินคนเดียวหม้อเดียวกินไม่หมดเหมือนเดิมแช่แข็งไว้ค่ะพี่น้อง ไม่ทิ้งค่ะ นะคะพี่น้องน่ากินบอ นะคะ เดี๋ยวยายมา ยายมาแล้วค่ะไปเอาพริกพี่น้อง ชิมรสอีกรอบนึงนะชิม พี่น้องเอ้ย ได้แล้วความอะไรเรียบร้อยแล้วทีนี้พี่น้อง โอ้ พริกแห้งเนี้ยยายตากไว้พี่น้อง ยายก็บี้ใส่เข้าไปเลยพี่น้องนี่พริกเรามีกรอบกัว เพื่อสีสัน เพราะ พริกสดยาย มีไม่กี่เม็ด ใส่ลงไปเลย ลูกโดดลูกโดด เห็นไหมพี่น้องโอ้โหเป็นตาแซ่บวะนี่พี่น้องจ๋าเห็นไหมเนื้อเปื่อยเรียบร้อยพร้อมเห็นไหมคะพี่น้อง ทำกินโดโด้นี่นะคะใบโหระพาที่ยายใส่ช่องแข็งไว้พี่น้องเห็นไหมคะจะกินเห็นไหมเราก็ออกมากินทีละหม้อ คือเราไม่ทิ้งเขานะพี่น้องเราก็ใส่ลงไปเลย เห็นไหมคะเรียบร้อย แกงหน่อไม้ กับยายไทยไทย น้ำคลุกคลิก กินคนเดียวพี่น้องพี่น้อง ใบโหระพาก็ยังเขียวสดใสเหมือนเดิมเห็นไหมคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีกับแกงหน่อไม้ยายไทยไทย ง่ายและสะดวกด้วย ช่วงประหยัดเนาะพี่น้องจ๋า เราก็ข้าวสวยร้อนๆพี่น้องเรียบร้อยค่ะ พร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรใครก็สูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยแซ่บ ชิมครั้งสุดท้าย พี่น้อง perfect เลยค่ะ โอเคนะคะ พี่น้องแล้วเราก็จะได้แกงหน่อไม้ที่มีหน้าตาแบบนี้นะพี่น้องนะ ลองไปทำกินกันดูเด้อพี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ พี่น้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ พี่น้องจ๋า โอเคเนอะสวัสดีค่ะ มีความสุขกันทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ